เอาเกี่ยวไม่ได้
แม่พี่เหมยมาแล้ว
ไม่อยากขอบ สวัสดีค่ะ แต่ประมาณหลับ
นั่น เรื่องอะไรวะ
ได้เอาแคบหมูมานำเลย
แซ่บ แซ่บครับ
มาเด้อกินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ต้มปลา หลายอย่าง หลายอย่าง ของแซ่บจ้า จอนะ
บ้านแม่ฮันไหนอา บ้านฮักพ่อวัฒน์ศิวดลจ้ะ แม่มาลี
อยู่กับโอมครับเตง อยู่กับผู้บ่าว ผู้บ่าวเป็นลูกหลานคน
ใครอยู่เขาคนแล้วซุมื้อนี้
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแบบว่า ใส่คนแล้ว แต่ก่อนนี้ไม่รู้ว่าโกว่าคน พี่จอยอยู่ครับ หอมแก้มโอมให้เราเอา
นั่น
โอมเป็นคนไหนดิ
โอมเป็นคนไหน
พี่วัดหอมพี่โอม ให้พี่วัด 100 พี่โอมหอม
หอม หอม หอม
หอมครับ พี่โอมหอมพี่วัดได้ 200 คนนะ
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้
พี่จะโอนเอง
<laughs>
เดี๋ยวขอตามมาเด้อ
ดินดำก็จะ
เนี่ยเบิ้งลูกได้ ต้นน้ำมืออื่นพี่น้องมืออื่นสาว
ใส่เลย เขาไม่ได้ว่าสิไปน้ำดี
อ้าว
เขาบอกพาเมือเขาบอกพาไป
เรื่องลูกเกวิซี ไป แต่คนมันหลายโลก
เขาซื้อ
ซื้อยัง ซื้อคุณเลย
บ่แม่นมื้ออื่นนั่นแม่ฮักนางสิมาหา
ไป
เลามาแต่ต่างประเทศ
บ่มีแล้วนั่นลูกก็รู้เรื่อง
บ่รู้บ่ได้บอกนะเลามาแต่ต่างประเทศเมื่อคืนนี่ เลาสิไปหามื้ออื่น เพราะที่แรกอะว่าแสดงอยู่อุดรแม่นบ่มื้ออื่นเลาสิไปหาอยู่อุดร บัดทีนี้อันงานอยู่อุดรยกเลิกเลาก็เลยสิไปหาอยู่บ้าน
หอม พี่มวยโอม โอน100
เออ
ถ้าโอมหอม
ถ้าโอมหอมพ่อวัดกับโอน1,000ครับพ่อวัด พูดกัน
เราไม่เงียบก่อน
ถ้าพี่โอมหอมพ่อวัดกับโอน1,000
เออดีว่า
โอมบอกว่า โอมบอกว่าผมก็สิเฮ็ดว่าซั่น
พี่เปาหอมพ่อวัดให้
เศร้า
ได้เลยแต่ละ
เอา
หอมปุ๊บเพลงนี้ลอยมาเลย เตียงป้าพาเปี้ยง
เออ
ที่มาเป็นสวยดีครับ
แม่นแต่มื้ออื่นว่าสิกลับบ้าน มื้ออื่นหยุดว่าสิกลับบ้าน
ตลกก็เอา บ่อย
เพราะตัวเป็นเหมือน
จะกินแล้ว
เราสร้างหัวเรา
ขอบคุณยังวะ
สวัสดีแม่โสจ้า
บ่ยังหันไหม
บังคับเขาค่ะเต้าเนี่ย
เออ คือเป็นตาแซ่บแท้
ไม่กินไหม
มากินได้
ไม่แค่
ครับพี่สวัสดีครับเจง
เพราะวัดกับส่วนเมื่อบานเพราะวัดอยู่
ส่วนต้องเมื่อน้ำ
มื้ออื่น มื้ออื่นเพราะวัดกับส่วนเมื่อ เดี๋ยวคัน เดี๋ยวอันโทรถามเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเพิ่นมาอีหลีบ่ แต่ว่ามื้ออื่นบ่มีงานคันกลับบ้านคันขี่ตั้งแต่บ้านไป บุรีรัมย์มันก็5 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง
เขาว่า
มันก็
11 โมง
นี่อยู่ เขาให้เขา11 โมงบ่แม่อ๋อ ออกได้จักโมง เขาให้ออกจักโมง
พูดแล้วก็ฮอด
แล้วแต่สิออก
อืมเอาพูดถึง
อันนี้
บ่พูดถึงคันเราเข้าก่อนก็สิบ่ได้อยู่เพราะว่าเราก็ออกหว่างประมาณ6 โมงหรือทุ่มหนึ่ง
ได้ จะว่างหรอบอก
หึ
จะไปก่อนบอก
บ่บ่พูดถึงแม่ว่าอั่นเพิ่นให้เข้า11 โมงว่าซั้น
เอาขอบก้อนก็ได้
เจ๊แดงได้คืรับ
อ ม
แขกเขามีมั้ง
เดี๋ยวแม่ไทยอันนี้ไว้เดี๋ยวโทร
อ๋อพ่อหยุดคิดพ่อรถพ่อหยุด
แล้วพ่อ
โดนงัดรถโอ้
เพราะว่าเขาอัน
ที่เขาว่าเมื่อคืนนี่น่ะบ่
พ่อยุทธโดนงัดรถเพิ่งจับคนร้ายได้เมื่อเช้านี้
เอ้ายังมาอยู่ให้เขาจับอยู่บ่
อยากจับได้
มีอิหยังเหี่ยบ่ล่ะ <laughs>
เพราะว่าเขาว่าเขา11 โมงก็ได้ออกมื้ออื่นเช้า
สวัสดีครับ
แต่ที่จริงน่ะเขาให้เขาบ่าย 3
เขาก็นอนหลินอยู่ก่อน
จะโมงตอนนี้
เข้า8 โมงไป
ไปก่อนก็สิบ่ได้
ต้องโทรถามเขาเบิ่งแม่ว่าคันเราเข้าประมาณนี้ออกประมาณ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งจั่งซี้นี่ได้บ่
คือบ่มีเบอร์โทร โด โด
อืมก็มากรอบ
สวัสดีพ่อกิติจ้า <laughs> อยากจามแล้ว <laughs>
เขาไม่ได้ออกเสาอยู่แล้ว
เขาบ่ได้ออกยามมื้อเช้าอยู่แล้วเนาะ
ออกยังมื้อแรกอยู่แล้ว
ออกแล้ว
บ่แม่นเขาไปนอนสอดแจ้งเขา
เนี่ยเขาออกแกเพราะเกินทุ่มหนึ่ง
เออเขาได้อยู่บ่
บักหลากินหลายๆเด้อลูกหลาจะได้
เอา
โตเต้ยลา เขาสิได้บ่บังลูกหลา <laughs>
ไม่ว่าหรอ
ว่าสร้างว่า
เย็นแล้วนะ
เอ้า <laughs>
เออเย็นแล้ว
เจ้ากินไปดีกว่า
เนี่ย มันตามสุรทนมานะ
ป๊าดแนวกินเดี๋ยวบักหลายหนึ่งเนาะ อย่าให้
ไม่ให้เพื่อนเป็นยัง
<laughs>
มีกล่องไว้อยู่ยังเหมือนเดิมยังเดิม
เออ
ผู้บ่าวเห็น
เออ
ว่า
เออ <laughs> เอาเพลงมาแต่ไสอีกบัดนี้โอ้ <laughs> เพลงอันลิขสิทธิ์นำได้เนี่ยนะแม่นบ่นี่วัน
แค่ได้ดอก
ฮะ ไปไสไปเช็ดหน้า
อาบน้ำ
สิไปเช็ดหน้าอาบน้ำแล้วซั้น <coughs>
มีสแกนไหมโบ๊ท
เออ
นู่นไงนู่นข้างหลังนู่น
พี่วันหนึ่งสองสาม เออ
วัดเอ้ยวัดขอเสียงสองหนึ่ง
โอ้เป็นแบบคือว่าเป็นครับ
ไปได้อาการ
แบบมันคัดจมูกไหม
อุ้ยละเจ้าละ
จมูกแบบ
รีบกดมาส่งเลย
ว่าเป็นที่แบบเวลาย่ำเสาร์คือแบบต้องได้นอนนะครับผมถ้าไม่ได้นอนคือแบบคัดจมูกแล้วจามภูมิแพ้ขึ้น
เอา
ลำบากเหมือนกัน
อืม บ่มียามีหยังกินบ่
กินยาแก้แพ้แต่ว่าผมไม่อยากกินนะครับผมถ้ากินก็ต้องแบบได้นอนกินแล้วคือนอนเลย
แม่นแม่น
มันง่วง
มันอันนี้มันง่วง
ใจจะขาดลงไปแล้ว
<laughs> เอาน้ำแข็งมาส่งข่อยแน่เว้ย
ใส่ไปบ้านอันบ้านแดงบ่
สวัสดีจ้าไอแคทมานาน้อยครับสวัสดีจ้า
ไปจองหมู่บ้านนี่หกห้อง จ้า
เขียนอยู่นะลูก
แม่นจ้าจ่ายเบิดแล้วแต่บ้าน ไอ้พวกลูกๆคนอยากเขาก่อนเวลาแม่ไปนอนก่อนได้บ่จ้า9
มื้อแรงสิมา สิเข้ามา
โมงเขาเลยได้บ่ ประมาณจักโมงเพิ่นนัด11 โมง ไอ้พนักงานหมู่บ้านนี่นัด11 โมงเขาก่อนเวลา
แม่เพิ่นกำลังโทรคุยกับรีสอร์ทให้
ออกประมาณทุ่มหนึ่งจ้ะ
แม่ฮักพ่อวัด
ไอ้เขานอน
เปิดรีสอร์ทให้
พักแค่ฮอดทุ่มหนึ่งก็ออกจ้ะ แต่ว่าอยากเขาประมาณเขาก่อน11 โมงนี่ได้บ่ โทรมาบอกหนูในเด้อเบอร์นี่ล่ะ จ้าจ้า
ลูกชายไปเช็ดหน้าอยู่รถ
แม่นจ้ะ
เยอะเยอะมาก
สาวน้อย
ชัดเจน
จ้ะ โทรมาบอกหนูเด้อ จ้าจ้า
สวัสดีแม่เพนด้วยจ้า สวัสดีแม่การด้วย
นอนได้นอนอยู่นี่ค่ะ เอานอนให้เงียบก่อนก็ได้
ไม่หาความ
ปัก มันเดี๋ยวปักอยู่ดิกูมี
นอนอยู่บ้านก่อนบ่ นอน
นอนเหรอ
ยัง มีแต่ดี <laughs>
อ๋อเป็นบางซื่อ
เราทำคือ
บ่ ว่านั่นวะ
เรานอน
<laughs>
เออ
เออก็ไปนอนน้ำมัน
พอดีห้องดีตรงไหน
เออไปนอน
นี่โลดเพราะมาแก่ไกลๆนะ
โอเค นี่คือครับให้นี่นั่นนี่ครับให้นี่
โอเค
<laughs>
ต้อง
เออ
เดี๋ยวแค่นั้นเลย แล้วเขาขับให้เต็ม ขับเต็ม
เอาขึ้นรถมาเลย
ได้
<laughs> เพราะว่าเพิ่นก็เลย
อาบน้ำกันบ่
แซ่บไหม
อาบน้ำกันบ่หรือจะไปอาบ
เรื่องอาบันพ่นทีเดียวกันเลยไหม
เนี่ยแหม
อร่อยจ้า
นอนในบ้านอม
บ่กินเดะ
อ้าว
ครับผม
นอนในบ้าน
ทำไม
อร่อยครับ ขนาดผม
อยากกินอยาก
กับบอสันทัดด้วยกันแต่ว่าก็แบบซิมมึงแล้วก็ซิมสามคำมา
แต่
ส้มตำโอมเนาะ
แต่อันนี้บ่กินแล้วแบบว่าคันเห็นจั่งซี้แล้วแต่สิเรากินอันนี้บ่ค่อยได้
กินอะไรได้แตงโมโอมจิดาบอก
เออ
อืม
มึงดูที่ตำหูเสียด แซ่บ หนูอยากดังเลยไปถามคนในห้างเอา ถามว่างในละบัดนี้ ว่าเขาว่าจบไปอยู่แน่ หนูอยากดังเลยไปถามคนในห้าง หลังจากนั้นเลือกสีก็เลยเขียนให้ถามคนในห้างว่าจังไง
เออ
อาคาให้ค่อยแน่ ดังเลยเถอะ
<laughs> หนาวยัง นะสารคามอาแคท บ่ปานใดแต่ก็เย็นเย็นอยู่
เข้าเขาร้านจะว่ามู่จะสิกินอย่างแล้ว
วันนี้หนาว
แม่น
มันนี่บ่หนาวบ่เย็นทอมือเขามามือแรกสกลบอกให้ยังก่อน
ยัง
ศรีสะเกษ
คือเล่นซิอะไรสักอย่าง
บ้านอุ๋งอิ๋งน่ะ
อะไรสดครับ
หนาว
ฮะ
อะไรสดครับ
แม่น
เออมันอาจีบ
บ่มีคนเบิ่งดอกแต่ว่าไลฟ์ไว้ซื่อซื่อ มันก็เป็น
ถามว่า
อีกคลิปหนึ่งจั่งซี้นะเราไลฟ์ไว้
รู้จักฮักแพงไหมคะ
ผมบ่ได้สร้างเสือเลย
รู้จักค่ะ
มันติดกันแล้ว
หนูอยากดังเลยไปถามคนในห้าง
มัน ก็ปิดกั้นอยู่แต่ว่าเราก็ไลฟ์แบบให้มันเปิดการมองเห็นซื่อซื่อ
ดูไลฟ์สดพ่อวัดก่อนไปสามค่ะ ลูกชายมานั่นอยู่
เออ
อันนี้บ่นี่เพิ่งได้มาไลฟ์เดะนี่บ่ได้ไลฟ์ตั้งหึง
มาครับลูกชายไปเช็ดหน้าแล้วไปยังไงสักอย่าง
ไปเช็ดหน้า
ไปเช็ดหน้า
เพิ่นสิอาบน้ำ
กินข้าวแล้วลูกไปยัง
พู้นพี่น้อง
เราสั่งอะไรล่ะมันติดลิขสิทธิ์
เอออันนี้ไล่
มันบ่อนุมัติเลย
ปิดเพลงหรือเปล่า
เอออันนี้ไล่ซื้อมาโดน
แม่นครับแต่ว่าเพิ่นลบออกให้แต่ว่ามันก็มีบางคลิปที่ว่าติด
เริ่มแล้วที่
ต้องลบออก
เริ่มแล้ว เฮ้ยติดศูนย์ด้วย ศูนย์แท่นด้วยเฮ้ย แค่ศูนย์นะ
คือแบบเหรอ
<laughs>
ไม่จะไหนครับพี่ ไม่จะไหน สอนผมเนี่ยไม่อยากเป็น
บอกว่าถึงว่า
เอาลิ้นเลยเหรอเฮ็ดเสียง
ไม่เสียงหีอ่อนพูดแดง
ได้สินอนเขา
ดัดเอาดัดเอาเอาดู
นั่นเสียงมันเสียงมันจะมีมันจะออกพูดแดง
ได้
เอ้ยว่าเป็น
ดัดเอาดัดเอา
ไปนอนไหนเลยเด้อแม่ปูสาดไปให้แล้วพระท่ง นอนค่ะตามเขาอัน โทรมาบอก ของ
บูผักอันนั้นก็งามงามเนาะกินน้ำลาบน้ำอันนั้น สวัสดีแม่พาจ้า โอ้หลายแห้งแม่
กับข้าวเยอะมาก
เลิกกินหลายจนพักกันกินว่าถือ พูดได้
คนถามหาผู้อื่นแล้วอันนี้นายคิดว่าโดนได้แก่
มากินข้าว
จ้าไปมากินข้าว
ครับ
จ้า โอ้มีแตะปูงามๆแย่แรงแสดงเสีย
เนี่ยนี่เขาจะ
ตะปูสวย
แต่งไว้แม่เดี๋ยวมัน
ๆได้ลูกทำ
เดี๋ยวมันมาตื่น
นี่ว่า
ถามคนในห้าง
ยังบ่จบอยู่บ่ได้ห่าง
คลิปกับต้นงิ้ว
ไปแสดงใส่ที่ได้มาหอดที่กระสอบ
เตรียมกับต้นงิ้วทำคลิปในห้าง ที่มันให้มันหูเรียงก่อนจะมาบอกน้ำคน เตรียมกับต้นงิ้วพนับจะว่าเขาเป็นแมงเมา จะว่าเขาเป็นนกยูงเขาจะเป็นบอกกับต้นงิ้วได้ นี่แม่นี่แม่ โอ้ยชีวิต สวย
สวัสดีจ้า
แม่กินข้าว
กินข้าวครับ
เอาเลยเอาเลยแม่กินแล้ว
ทุกซ่าอยู่หันบ่
เฮ็ดยังกว่า
แบบ ไม่กินข้าวตรงนี้ ข้าวแต่หัวไปวัน
อุ้ยเจอกะหรี่ด้วยนะ
เอ้ยเอาเต็มเต็ม
เจอกะหรี่ปั๊บ
นี่
อร่อยไหมลูก
เออ
อร่อยมากเลยครับเตง
เออ
ใหญ่บ่าวเลย
ว่าบาปครับ อุ้ย
เส้นเริ่มขาดแล้วช่วงนี้
ไปแล้วพี่ผม
อันนี้ไปก่อนหมู
ไปเรื่องเสียงอะไร
ในคลิปต้นงิ้วไงผู้ใดคลิปต้นงิ้วผู้ใดคือต้นงิ้ว
เดี๋ยวเขาไอ้
ไอ้คลิปต้นงิ้ว
เพื่อ
อีหยัง
เพื่อก็บอกมันที่ดีเนี่ย
แมน
ในคลิปต้นงิ้วไงใครคือต้นงิ้ว เจ้าไปเบิ้งเจ้าไปเบิ้งจะท้าท้องแดงมาตันตา ไม่พูดพูดเลยบ่
โอ้ย
อยู่ในคลิปต้นงิ้วไงผู้ใดคือต้นงิ้วกันนี่ ไม่ได้พูดแล้วพูดแล้ว แถม
คือแบบพอเจอต้องไปออนตลกแต่ละแล้วเพราะว่า
เอา
ไอ้ป้าไปใส่ พี่ป้าไปใส่
โอ้โห
แม่ทำไมอ่ะ
คุย
เออ
แม่นอนในบ้านเลย
ยายน้องที่จ้างหมอลำมา
มา
เพชรก็มี
จ้างเอาหมอลำ
มาล่ำมือใดล่ะ
เอากับมือง่ายอ่อน
วันที่10วันที่10มีงานบ่แม่นเหรอมีงานบ่ มีงาน
คนเล่นว่า
ที่10อยู่บุรีรัมย์บ่
งานยาวเลย โมโหเลย
สนุกเอาเงินมาลูกมา
หาตัวเอา
รองานบวชบ่ออกก็บ่ออกกัน
หาไปซื้อครับเรื่องหัวกล้วย
ไม่รู้จักต้นงิ้ววงสองที่ไม่รู้จัก
คุณเตตนอยู่วงสอง
เออ มันจะใช้อีก
ไม่เราอาจจะไม่ได้เห็นคลิปตัวนั้น เออ อันนี้ก็อันนี้ยุควงหนึ่ง
ตัวอยู่วงหนึ่งวงหนึ่งเรียงวงสองไม่ได้จูนหรอกสิ ต้นงิ้ววงจักนี่หูจักจะพักกาแตนนี่หูจักบ้อนพักกระถินนี่พักกระจองนี่คันจอง
เออ
นี่
มาแล้วใหญ่มีวันขึ้นนะสาวแล้ว
ตัวข่อยวงหนึ่ง หอยหีบสลีอันว่าวงหนึ่ง
ที่ว่าโดนมา
ลูกมาแต่งตัวเป็นไม่ดีตัว
บ่ติดตามข่าวแบบนี้บ่ฮู้จักครับ
เพื่อนกับไปล่ำ
เขาอ่าน
สนุกเอาเงิน
ข้าวออกมีแต่พิมพ์อย่างเดียว
เอาเงินบ่จะได้ไปเบิ่งงัวเพิ่นมีแต่โตนอ้วนตู้ข่อยไปไก่
ไปขายเอาได้ไหม
ข่อยสวรรค์งัวหน่อย
ไปซื้อเอาได้เลย
เอาไปซื้อเนี่ย
มีหอดกล้วยดอน
มันหาตัวหกตัว
ห้าตัว
หลักเสื้อเงินครับบอกกัน
บอกไหน
บอกกันคนแถมนั่นล่ะ อีดอนน่ะ
เอือน
อีดอน
ออกลูก
ได้ดู
ได้ลูก
ออกกันบ่บ่เนี่ย
พ่อ
ออกดำเลย
มีหอดอีดอนดอกอันกล้วยเพิ่นมีหอดอีดอน
แต่ว่าช่วงนี้มันอันนี้มันบอกราคามันขึ้นได้น่ะ
ขึ้นไปบ่
ขึ้น
ลงได้ลูกเลย
บ่ช่วงว่างานนี่มันลงมาที่นี่ราคามันขยับขึ้นงัวอยู่บ้านแค่แต่เขาเจ้าพากันมาไล่ซื้อจะเบิดแล้วป้าแค่นั้นแล้วขายยกคอกเลย10กว่าตัว
ว่ายายก็สิขายอยู่
เดี๋ยวขายออกแล้วล่ะ
เมียเลี้ยงงัว
ก็ อันลูกเขารีดตนแม่เขานั่นแหละเขาก็เลยขายยกคอกเลย
ขายแม่มันแม่เอาลูกมันใหม่แม่
ลูกมันเก็ตตัว
ถ้ามันขืนยายก็สิขายเยอะ
ตัวละเจ็ดตัวเลย
เห็นเขาว่ามันขยับขึ้นอยู่เด้ตอนนี้
ว่าหาตัวละหมื่นสองหมื่น
พระเอกรอบตีโลกมึงพระเอกอีหลีผู้ใดพระเอก
นี่พระเอกอีหลี
หอดกับว่าหอดตัวละหมื่น
ผมเป็นคนรวย
เออ
ผมเป็นคนรวย
เป็นทั้งดำทั้งขาวเตี่ย
ปีนี้บ่
ล่ำเรืองไม่แล้ว
ปีนี้บ่ได้ล่ำดำ
ล่ำเรืองไม่แล้วแม่
เตี่ย
ครับ
ปีนี้ล่ำเป็นทับทิมทองแม่
มีล่ำมันแก้วน้ำมาก
ขึ้นเวที
เล่นบ้างก็เรียน
ขึ้นเวทีก็ยังเป็น
ฮัลโหล
เป็นผู้จัก
ไม่เป็นยัง
จ้า
ผู้สาวหอมแก้มผู้ใดลิปสติกกับ
ได้จ้าได้จ้า
แก้วที่แก้วน้ำมาหอม
โอเคจ้าเดี๋ยวคนสิไปเด้อหนูสิบ่ได้ไปนำคนสิบอกว่าจากสาวน้อย
บ่รู้ว่าอิหยังวะ
คนบ้าน หนึ่งสองสามสี่
ประมาณ10นี่ล่ะ
ห้าหกประมาณ10ครับ10กว่า
ที่จองไว้หกของจ้าจ้าจ้า เดี๋ยวคนสิไปบอกนั่นล่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ชิมแน่ อันหนึง
ซาอีหลี
นั่นเด้อยู่เทศบาล
โฮจักกันก็ไม่ได้ติดตามแบบ
เทศบาลของใช่
ตามแบบนั้นเด้อครับเพราะรู้ว่าโมโหจักต้นงิ้วโมจักต้นดอกรักต้น
อ๋ออันแม่ไม่เขาที่หกจ้า
รักษา
อืมครับ อ๋อขึ้นนุ่ม
รักษาเจ้าของ
แม่
ๆเออคือเป็นนุ่ม
สีเว้านำบ่นี่บ่เว้า
ถูจักหนู
ๆ เอา
หนูก็ได้อยู่บ้านจักเทือ
บ่เว้า
อืม
อยู่คุมาจะจอจ้ะ
เรียกใจได้มีเรียกใจสักเดียวสักงอนแล้วตอนนี้
พูดอะไรครับ
เออบอกอีกด สักเดียวสักงอนแล้ว
จ้าจ้า
ที่ว่าน้ำบ่นี่มีการหดคูเฮา สรุปจะเป็นไผนี่ได้จะบอกมาเบิ่งก่อนจะเป็นไผ บอก จะบอกมาก่อน บอกมาก่อน บอกมาก่อน
หืม
ผักมาทำไมล่ะพิมพ์
มันน่ะบอก
เร็ว
ว่าเช็ดหน้าบ่ครับ
อุ้ยอร่อยจัง
อืมใส่ ถั่วเหลือง
เออ
ถั่วเหลืองไข่เค็ม นุ่มเด้มันบ่ได้อันนี้มันบ่ได้แข็ง
9:30
9:30เข้าได้
9:30เข้าได้
อันนี้จักโมงแล้ว อ๋ออีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมง
นั่นดีกว่า
บ่พ่อ บ่พ่อง่วงดอก
เบิ่งไอ้วัดเบิ่งไอ้วัดเขาก็บ่ง่วงแล้ว <laughs> นั่งเบิ่งไอ้วัดอยู่นี่ เออ
กินลงไปก่อน
กินเบียร์ทุกคน
กินโยแป๊บนึงแม่
ที่บ้านเลย
ไป
น้ำนองเลย
ฮะ กินกิน
โอ้ย มันออก เห็นบ่
เป็นยังไง
ตัดออก
เขาให้ใช้ยา
บ่หนูสิเว้าเอง
ต้นงิ้วเจ้าบ่รู้ติก็ยังว่าบ่ฮู้
คนคนนั้นคือผู้ใดที่เขาให้ฉายา
ไม่ได้พูดหรอบ่มีห้วย
ก็แบบ
ไอ้บัตร
เขาก็ให้แต่เฮ็ดแต่งานเนาะ
กินแล้วพักผ่อนเด้อพระเอก
เขาก็เฮ็ดแต่งานแต่ม่วงซองกับกินอยู่แล้วมันก็บ่ฮู้
ปีนี้พระปิน
แม่น
ปีนี้เป็นพระปิน
มันเฮาเฮ็ดแต่งานมันก็เหมือนแบบว่าหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะมันก็บ่ได้ไปเห็นไปอิหยังฮู้ซุอย่าง
ต่าง วงต่างนี้
แซ่บแม่นี่แซ่บ
แต่ว่าคนไว้ไกล
โคกิได้โคกุได้โคกุ
วันที่4มาเย็น มันอยากขึ้นบวชดอก
แล้วสิเล่าเรื่อง
จังสิบอก
ลบอิ่ม
เดี๋ยวท่านนี่บัดแต่บัดนี้ว่าบัดนี้ลืมหมดจังบัด
อิ่มบ่
แต่ว่า
กินลายแล้วครับ
มื้อแรงบ่ได้เฮ็ดไปส่งให้มื้อแรง
เพิ่นสิบ่บอกเบิดบ้าน
บ่ตื่นดอก
เฮ็ดเราบ่ตื่นกันดอก
มันตื่นกับท่านหิวหรอก
บ่เว้าบ่ไปดอกมันสิว่าจังซี่
บุญแล้ว มีแต่หอดงานหมดแล้ว
นี่ครับ
เป็นแต่มีนักกินขายอยู่ตรงมั้งมื้อนี้
ไปหันไปจูเขาลงมา
เมื่อคืนนี่มีแต่ตำบักหุ่งกับลูกชิ้น
เมื่อคืนแม่ที่หลังก๋วยเตี๋ยวร้านเดียว
อยู่ไสใครคือบ่เห็น
มุมสุดหุ่นเลย
บ่เห็นเด้อแปลว่าเขามาตั้งที่หลังบ่ตอนแค่ไปย่างเบิ่งนั่นน่ะมีแต่ร้านตำบักหุ่ง
น้อยๆพอเป็นร้านเนี้ยได้ร้านแบบบางนางประมาณหาโต๊ะเดียวอ่ะ
งานฟรีหรืองานอีหยัง
งานฟรี
ร้านฟรีมิตรลูกชิ้น
ไม่แล้วว่าอันเรื่องพ่อชื่นชมงูชื่นชมมันบักไก่หนึ่งเนาะ
กิ่งอำเภอชื่นชมมันว่าชื่นชมเลยเนาะกิ่งอำเภอชื่นชมคือ
แต่ว่ามันติดเชียงยืน
แมนแต่มันติดเชียงยืน45โลเนาะบ้าน
45โลขนาด
อันนี้ก็เขาใจว่าเขาจะไปพูดง่ายก็ได้บอกแม่ประมาณ2 ชั่วโมงพอดี
ไปฟังน้ำแล้วเมื่อคืนยัง3 ทุ่มเห็นเขาลงเป็ดจังอีสานหาผู้ใดขับรถให้เนาะทักไปขับรถ
แต่ว่าหมู่หานี่เว้าเบิด
เมื่อไงพูดอีกไหมตาหักครับ
ไม่ได้ล่ะ
คอยนี่นะ
เออ
ช่วงวันเที่ยงมันสิบ่หลาย
รู้อยู่นะ รู้อยู่นะ
บ่อิ่มอิ่มแต่บ่อยากอิ่ม
อิ่มแต่หยุดบ่ได้
ครับหาของให้คนไม่ต้องยังไงคุณแม่กินข้าวเลยนะคะ
เอาบ่แจว
ยังว่าต้นงิ้ววงสองโอ้ยยังว่าหูจัก
อืม
มันสิทูนเอาบ่
แกมแกม
ไม่
เคยกินบ่
ใจ
กินได้แล้วครับ แต่ว่าบ่กินหลายปานนี้แต่ว่าส่วนหลังกินแบบ
ไม่ได้ค่าสำหรับเรื่องดราม่า
สี่คำเลย
ต่าง
บ่
วงสองมิตรพีกระนองคอย พัดดีทวีชัยพัฒนาชัยคำแค้นน้องฟอร์ดก้อยชลินีน้องหมิวรัชดาน้องปอมแปมเจ๊งปิง
จ้ะ
ใครอีกล่ะ นี่ผมจักแต่ตัวหลักๆ เด่นๆนอกนั้นไม่รู้จักครับเตงแล้วก็บ่ได้ให้ค่าบ่ได้ให้เกียรติที่แบบว่า ต้องไปใส่ใจว่าอุ้ยวงสองเขาพี่เขาอะไรนี่เราจะไม่เสียพลังลบ
ครูไปใส่
เพราะเสียแต่พลังบวกน้องฮักเพลงฮูจักเขาคือน้องในวงนี่แหละเขารู้จัก
เราได้เอแม่ตามไปให้
การทำงานต้องมีเพื่อนมีฝูงเนาะก็รู้จักเป็นธรรมดา เรารู้จักทุกคนเราให้เกียรติกันทุกคน แต่เรา
เดี๋ยวไปเบิ่งลูกชายกัน
กันบดีบอ
แม่นเขาอาบน้ำ
แม่ติ๋มเนี่ยก็รู้จักเป็นแม่
ฮะ
มันอาบน้ำบ่
จ้ะ
ถึงหลาย ๆ คนจะสร้างแม่ติ๋มสร้างฮักแพงสร้างพระเอกก็สร้างชาลีสร้างอะไร
แม่นอนบ่ โอ้ไปอาบน้ำ ใส่อาบน้ำ
เดี๋ยวจะเป็นต้นยิ้วต้นบักกอกต้นบักนาวอะไรกัน
เบิ่งเรือนแม่เพิ่นพื้นที่แบบโอเคเลยพี่น้อง เอาซั้นล่ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งซั้นเดี๋ยวแคทสิลงไลฟ์ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวจักหน่อยสิได้พากันไปห้องพัก จั่งสิอัดคลิปอัปเดตอีกทีเนาะจ้ะเนาะ
เป็นบ้านหลัง คล้ายๆกับว่า
ป๊าดดอกไม้งามแรง
แล้วแต่มันจะไปปีนต้นยิ้วต้นบักเออ แล้วแต่มันจะไปต้นปีนต้นบักนาวกับ